โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมา สอนโหลดเกมเครื่องบินนะครับเป็นเกมเสียตังค์นะครับใน Play Store มันจะเสียตังค์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ โอเคเราไปดูวิธีกันเลยให้ทุกคน เข้านะครับ เข้าไปที่นะ ไอ้นี่ครับให้ เลื่อนลงมาครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับแล้วก็อันอันที่สองนะครับนี่ครับอันที่สองนะ นี่ครับอันที่สองอันนี้แหละ ก็เข้าไปนะ แล้วก็หาลิงก์เลยนะ ลิงก์โหลดผมจำไม่ได้นะ นี่ครับแล้วก็กดลิงก์ดาวน์โหลดนะ ลิงก์ดาวน์โหลดของมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับลิงก์ดาวน์โหลดจะเป็นสี สีนะครับ ฟ้านะกด ไปนะลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ แป๊บพี่ผมกดผิดอันนะครับแป๊บนึงขอขอไปด้วยครับ นี่อันนี้แหละ นี่ครับ ลิงก์จะอยู่อัน อันนี้นะครับลิงก์มันจะอยู่อันที่สามครับ โอเคคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะคะ นี่ครับมันเล่นได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับนี่ไอ้เนี่ยเล่นได้จริงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเล่นได้ลอง ครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เวลาเริ่มเกมก็เริ่มตรงนี้ครับอันแรกนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ